เมื่อไรแต่ว่านี้เกิดเหตุไฟช็อตนะครับนะไฟช็อตคนที่ขี่รถเครื่องลุยน้ำนะครับแล้วก็มีคนเข้าให้การช่วยเหลือตอนนี้อาการพ้นขีดอันตรายนะครับแต่แพทย์ยังดูแลใกล้ชิดครับ เหมือนภาพที่เราเห็นอยู่นี่นะครับนะก็น้องสาวคนนี้เนี่ยเหมือนที่เห็นนะครับคนตกลงมาอย่างหนักเมื่อวันเย็นก็เลยแต่ว่าในตัวเมืองสุราษฎร์ธานีโดยเฉพาะ ตกเป็นชั่วโมงเลยนะครับส่งไอ้ส่งเพื่อน้ำท่วมข้างหลายจุดไม่ว่าจะเป็นถนนดอนนกหน้าศาลากลางนะครับแยกบางใหญ่ บริเวณข้าออกนะครับและก็หน้าโรงเรียนบางใหญ่ถนนตลาดไม้บริเวณหน้าโรงพยาบาลทักษิณนะครับแต่ว่าจุดเนี้ยจุดที่เราเห็นมาได้แต่เดียวนะครับภาพเนี่ยก็คือว่าบริเวณหน้าโรงแรมแก้วสมุยนะครับนะ
อืมก็มีคนที่ว่าถูกไฟฟ้าช็อตค่ะ ก็คือเป็นผู้ยิ่งหนึ่งรายค่ะทราบชื่อก็คือชื่อนางสาวมันธนาพ่องพิ้วชื่อเล่นก็คือชื่อมิ้นนะ ก็คือน้องเนี่ยค่ะมีการขับรถเครื่องลุยน้ำท่วม แล้วก็ถูกกระแสไฟฟ้าที่รั้วในน้ำเนี่ยช็อตค่ะ ก็ล้มหมดสติหน้าคว่ำในน้ำนะคะกู้ภัยก็นำร่างออกจากจุดไฟฟ้ารั้ว แล้วก็แรงทำ ซี พี อาร์ นำส่งต่อรถกู้ชีพเพื่อให้การช่วยเหลือค่ะ โดยจากการติดตามอาการก็คือดีขึ้นนะ มีสัญญาณชีพอยู่ค่ะ แต่ว่าตอนนี้ยังต้องได้รับการดูแลจากแพทย์อย่างใกล้ชิดนั่นเองค่ะ
ครับสอบสวนเบื้องต้นนะครับไม่รู้ผามาเรแต่เดียวนะครับน้องคนดังกล่าวเนี่ยน้องมันธนาเรือน้องมิ้นเนี่ยนะครับนี่กลับจะเลิกงานนะครับที่บริษัท เพชรศรีวิชัย
อืม
แล้วก็รถเสียเพราะน้ำมันท่วมนะครับน้องก็เลยขึ้นรถมาพอดีแล้วครับขึ้นรถมาเพราะน้ำท่วมนะแต่พอมาถึงจุดเนี้ยนะครับจุดเสาไฟดังกล่าวเนี่ยนี่คันนี้รถไปได้พลื้ไม่รู้แต่ว่านะ
ค่ะ
ซึ่งไฟฟ้ารั้วนะครับเป็นไฟฟ้าส่องสว่างเนี่ยไฟฟ้ารั้วแล้วก็ช็อตน้องลงทำให้น้องเนี่ยจมจมฟมหน้าอยู่คนที่เห็นอยากจะเข้าไปช่วยแต่ช่วยไม่ได้นะครับเนื่องจากกระแสไฟใช่ไหม
อืม อืม
ก็ต้องรอทางด้านของรถออฟโรดเนี่ยมาจอดแล้วก็ใช้เชือกผูกน้องดึงขึ้นมานะครับซึ่งกินเวลาไปกว่าเกือบสามสิบนาทีพอขึ้นมาเลยก็แน่นอนก็ต้องช่วยกันปั๊มหัวใจนะครับตอนนี้
อืม อ่า นี่ถ้ายังจำได้น้องผู้หญิงอืม
น้องก็ปลอดภัยแล้วนะครับนะ